คดีโกงหุ้นสตาร์คที่สร้างแรงสั่นสะเทือนตลาดทุนไทยครั้งสำคัญ กลับมาได้รับความสนใจอีกครั้ง หลังจากเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวนายชนินทร์ เย็นสุดใจ อดีตประธานกรรมการบริษัทสตาร์คที่หลบหนีอยู่ที่นครดูไบกลับมาดำเนินคดีที่ประเทศไทยได้สำเร็จ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามชมได้ที่มติชนเคลียร์คัทค่ะ จุดเริ่มต้นของคดีนี้เกิดจากบริษัทสตาร์คคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน หรือสตาร์คเปิดเผยงบการเงินประจำปี 2565 เมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2566 ผู้ตรวจสอบบัญชีพบปัญหาการตกแต่งบัญชีหลายรายการ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างยอดขายปลอม ลูกหนี้ปลอม รวมถึงรายการจ่ายเงินซื้อสินค้าล่วงหน้าปลอม เพื่อโยกเงินออกจากบริษัทไปให้กับบริษัทอื่น โดยไม่มีการซื้อขายกันจริง คิดเป็นมูลค่ากว่า 26,000 ล้านบาท ธุรกรรมอำพรางที่เกิดขึ้นนี้เกี่ยวพันกับ 3 บริษัทย่อยของสตาร์คือ 1. บริษัทเฟบดอทอินเตอร์เนชั่นแนลไทยแลนด์จำกัด 2. บริษัทไทยเคเบิลอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด และ 3 บริษัทอดิศรสงขลาจำกัด พบว่าเฟบดอทมีการตกแต่งบัญชีสูงเกินจริงถึง 24,000 ล้านบาท ตามมาด้วยอดิศรสงขลา มีการตกแต่งบัญชีสูงเกินจริง 1,000 ล้านบาท และไทยเคเบิลอีก 689 ล้านบาท ในช่วง 2 ปีที่มีการตกแต่งบัญชีให้บริษัทมีกำไร สตาร์คและบริษัทย่อย มีผลขาดทุนรวมมากกว่า 12,000 ล้านบาท โดยในปี 2564 ขาดทุน 5,900 ล้านบาท และในปี 2565 ขาดทุน 6,600 ล้านบาท นอกจากนี้ยังพบว่า Stark มีการทำธุรกรรมอำพรางโยกย้ายเงินไปที่บริษัท Asia Pacific Dealing Engineering จำกัด มูลค่า 10,000 ล้านบาท โดยผู้ตรวจสอบบัญชีระบุว่าบริษัทดังกล่าวมีความเกี่ยวพันกับผู้ถือหุ้นใหญ่ของ Stark คือนายวรรณรัตน์ตั้งคารวะคุณ และเป็นผู้ถือหุ้นทางอ้อมของบริษัทเอเชียแปซิฟิกด้วย แต่ต่อมานายวรรณรัตน์ได้ชี้แจงผ่านตลาดหลักทรัพย์ว่ากรณีดังกล่าวเป็นการกระทำที่อยู่ภายใต้อำนาจของอดีตผู้บริหาร ผู้ถือหุ้นใหญ่ไม่มีส่วนรับรู้และจัดการ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้มูลค่าหุ้นที่เคยมีมูลค่าสูงสุดถึง 60,000 ล้านบาท ลดลงเหลือไม่ถึง 2,000 ล้านบาท ในวันที่ 19 มิถุนายน 2566 สร้างความเสียหายต่อผู้ถือหุ้นรายย่อย ผู้ถือหุ้นกู้ ธนาคารเจ้าหนี้ และผู้ถือหุ้นหน่วยลงทุนผ่านกองทุนรวมอย่างมาก โดยเฉพาะผู้ถือหุ้นรายย่อย ผู้ถือหุ้นกู้รายย่อยหลายพันคน วงเงิน 9,100 ล้านบาท ที่หวังได้ดอกเบี้ยสูง แต่กลับต้องเสี่ยงไม่ได้รับเงินคืน รวมถึงธนาคารพาณิชย์ที่ปล่อยกู้อีกกว่า 8,000 ล้านบาทด้วย การควบคุมตัวนายชนินทร์เย็นสุดใจกลับมาดำเนินคดีที่ไทยในครั้งนี้ จึงกลายเป็นความหวังใหม่ของบรรดาผู้ที่ถือหุ้น หรือผู้ที่เคยร่วมลงทุนกับทาง STARK โดยหวังว่าจะได้เงินคืนกลับมาบ้าง แต่ท้ายที่สุดจะสมหวังหรือไม่ ติดตามความคืบหน้าได้ที่มติชนเคลียร์คัท
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะครับ